และช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆในภูมิภาคยามเช้ากันค่ะ
ภูมิภาคยามเช้าวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูพิธีเจิมป้ายทะเบียนใหม่หมวดอักษรกอไก่บอใบไม้จำนวนสามร้อยหนึ่งหมายเลขที่มีการออกแบบลวดลายสวยงามโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ที่เอาภาพแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายมาวาดลงบนแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งขนส่งจังหวัดเชียงรายทำเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถที่เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของประชาชนครั้งที่เจ็ดในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้คาดว่าจะมียอดเงินจากการประมูลเลขทะเบียนสูงถึงยี่สิบล้านบาทและนำเงินรายได้จากการประมูลเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของกรมการขนส่งทางบกเพื่อรณรงค์และลดอุบัติเหตุทางถนน ส่วนที่จังหวัดเลยนายเสน่ห์นนทโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาสังคมเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพิทักษ์ภูมิปัญญาผู้สูงวัยร่วมกันป้องกันภัยแก้ไขปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและครอบครัวซึ่งจังหวัดเลยมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมครบทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดเลยจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนโดยแบ่งเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละด้าน นอกจากนี้ยังมีการจัดงานวิชาการให้ความรู้ด้านจิตอาสาและกฎหมายความรุนแรงต่อเด็กและสตรีกฎหมายคนพิการการดำเนินงานด้านพัฒนาสังคมและร่วมมือกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ไปต่อกันที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดยะลาร่วมกับหน่วยราชการจังหวัดยะลานำสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำชุดคุ้มครองตำบลเก้าตำบลรวมเจ็ดสิบห้าคนอาทิชุดคุ้มครองตำบลบันนังสตาชุดคุ้มครองตำบลจักวะและชุดคุ้มครองตำบลอันเยเวงฝึกทบทวนและเพิ่มประสิทธิภาพชุดคุ้มครองตำบลจำนวนห้าวันระหว่างวันที่สี่ถึงแปดพฤษภาคมซึ่งการฝึกครั้งนี้มีวิทยากรจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจยะลา สิบหก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ความรู้ ส่วนที่ค่ายสุริยพงษ์กองพันทหารม้าที่สิบ อำเภอเมืองจังหวัดน่านเขามีพิธีบายสีสู่ขวัญตามประเพณีล้านนาต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายทหารและครูฝึกรวมกว่าร้อยนาย รวมพิธีเพื่อสร้างขวัญกำลังใจก่อนเข้าเรียนวิชาทหารเบื้องต้นเป็นเวลา สิบ สัปดาห์ เรียนรู้หลักสูตรชั้นพื้นฐานไปสู่การฝึกในขั้นที่สูงขึ้น ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้เกิดความภาคภูมิใจที่เข้ามารับใช้ชาติ สมกับเป็นชายชาติทหาร ซึ่งทหารใหม่ทุกนายจะได้รับการพัฒนา ฝึกอบรมให้มีความรู้ความสามารถ มีบุคลิกภาพที่ดี ร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง และเป็นผู้มีระเบียบวินัย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสวัสดิการทั้งเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง และรายได้เดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาท ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้โอกาสวันหยุดก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร พาครอบครัวไปทำบุญไหว้พระที่วัดท่าสุง หรือวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีกันอย่างเนืองแน่น เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะที่มหาวิหารแก้วร้อยเมตร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง และสรีรังคารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำบนบุษบกทองคำ ส่วนที่โรงแรมกะตะบีชรีสอร์ทแอนด์สปาในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายชาญเชาชัยยานุกิจ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม เปิดการประชุมสภากระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน ภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สอง ซึ่งกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจัดขึ้น โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านคุ้มครองเด็กประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก องค์การยูนิเซฟ และผู้เชี่ยวชาญด้านกระบวนการยุติธรรมเด็กและเยาวชนจากนานาชาติกว่า ยี่สิบ ประเทศเข้าร่วม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เขามุ่งเน้นที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และองค์ความรู้ระหว่างผู้เข้าร่วมประชุม ตลอดจนเพื่อจัดแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเด็กและเยาวชนในระดับภูมิภาค ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ นายชโรธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการต้อนรับคณะคารวานนักท่องเที่ยว สิบเก้า จังหวัดภาคกลางใน แปด วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดินทางมาสักการะขอพรพระอินทร์และพระพรหมจังหวัดสิงห์บุรี ก่อนเดินทางต่อไปยังจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ และสุดท้ายชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย หรือว่ามอคค่าที่กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการศึกษาดูงานการท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆ และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับปรุงการท่องเที่ยวภายในจังหวัดปทุมธานี ให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันในจังหวัดมากยิ่งขึ้นด้วย ภูมิภาคยามเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ